ทุกหม่องทุกบอนครับทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศครับ หาข่าวดีพี่น้อง ออกจากนี่ครับ เวียดนามเขาแยกการช่างอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ อ่าอย่างหน่อยเพื่อนกับเขาไปให้ราคาครับอืมเวียดนามเขาแยกการช่างพี่น้อง อ่า มาเลเซียนี่ครับ ผมทายให้ได้เจ็ดสิบตัวแล้ว มาเลเซียเข้าแยกการช่างครับ อ่า พี่น้องมาเลเซียเข้าแยกการช่าง พี่น้องกะ เอางัวอ้วนงัวใส่ใหญ่งัวหมื่นกว่าไปขายได้ครับเนี่ยเนี่ย มื้อนี้คนหลายดีนะครับ อืมมาเลเซียเข้าแยกการช่าง เวียดนามเข้าแยกการช่างครับ อ่า ส่วนกัมพูชาบ่ได้ถามพี่น้องอืมเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหน้าเพิ่นอยู่เดี๋ยวผมจะถามให้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดงซื้อให้น้ำครับเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นข่าวดี พี่น้องทางกันทรลักษ์ครับ เอาวัวเข้าได้เลยพี่น้องอ่าช่วงบ่ายนี้ อ๋อพ่อพ่อใหญ่ทักทายพ่อใหญ่ก่อนกินข้าวแล้วบ่ โอ้ย <laughs> ตื่นสวยแท้ เอาพี่น้องพาเบิ่งกวาดซื้อเรียบ นี่อ้วนๆมันๆนี่ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งอ่า ทางในครับอืมตอนนี้ เป็นซื้อขายกันนี่ประมาณเกือบร้อยตัวแล้วเนี่ย มันอ้วนแบบนี้ครับ ได้ขาย อ่า เข้าตลาดแยกการช่างนะครับ อ่า ช่วงบ่ายเวียดนามกัมพูชากับเขาแยกการช่างครับ แล้วก็มาเลเซียเข้าแยกการช่างพี่น้อง อ่า สามอ่า ประเทศนี่นะครับ อ่า อืมสามประเทศนี้เข้าแยกการช่างครับ อืม อ่า เวียดนามมาเลเซีย กัมพูชาครับ อืม เข้าแยกการช่างพี่น้อง พี่น้องอยู่ทางพุ่นกะ เอางัวเข้ามาได้พี่น้องอ้วนๆมันๆมีราคาหมดครับอยู่ที่ว่า ราคาที่ตรงกันบ่ เอาพี่น้องประมาณนี้เดี๋ยวที่เข้าไปข้างในเบิ่งการซื้อขาย เด้อฮะนี่อ่างัวลงไป มาเลเซียครับนี่ ของว่านนี่สามสิบกว่า ตื่นเช้ามาพี่น้องนับให้ อ่าหกสิบกว่าล่ะเนี่ยร้อยหมื่นหัวผูครับ ชาลูเล่บามัน อ่าแบงกัสแองกัสซื้อหมดครับเนี่ย ลงมาเลเซียพี่น้อง ผมนับได้เกือบเจ็ดสิบตัว ร้อยหมื่นครับร้อยหมื่นหมื่นนิดๆครับ อ่านับได้เจ็ดสิบ เดี๋ยวสายๆผมกลับเดี๋ยวผมสิอ่ามาเบิ่งอีกที่หนึ่งครับ ไปมาเลเซียนะครับนี่ ในห้างเขาซื้อเตียวว่านมั้งครับ ในห้างเขาซื้อเตียวว่าน อ่าเขาไปเบิ่งคลิปผมย้อนหลังได้พี่น้องในห้างเขาซื้อเตียวว่าน อ่าเดี๋ยวผมจะฆ่าเขาไปเบิ่งข้างในครับ ตั้งแต่ผมขายงัวมา สามสิบปีนี่นี่คือนัดที่สองพี่น้อง ที่งัวหมดงัวห่างครับ เมื่อก่อนผมยางอ่ะเจ็ดแปดกิโลยางมานี่ติ๊ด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 ลัดมานี่ติ๊ดติ๊ดติ๊ดเขาไปยืนขายอยู่ อ๋อสามสิบห้า ตัวละหมื่นสี่พันห้า ตัวนี้งัวเขียวคู่ขึ้นหรืองัวเขาสองปีแล้วครับ ทายงัวผูรุ่นๆให้เบิ่ง หมื่นกว่าบาท สามตัว อืมก่อนจะพาไปดูตัวอื่น ตัวละหมื่นสี่พันห้าร้อยขายแล้วครับร้อยสามสิบห้าทั้งสามตัวพี่น้อง ตัวนี้ประมาณสิบ สี่สิบห้าเดือนครับตัวนี้บ้านหอดสองแขวพันลน ตัวนี้แขวล้นแหละ เนี่ย ตัวละหมื่นสี่พันห้า ร้อยสามสิบห้าทั้งสามตัวครับ เขาเฉลี่ยใช้กันเอาเลยเลยครับอืม เนี่ย เขาเฉลี่ยใช้กันแล้ว อืม อ่าพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งตัวใหม่อืม เป็นงัวผูอ่ารุ่นประมาณสิบสามสิบสี่เดือน อืม อีกตัวหนึ่ง ร้อยหกสิบห้า โอ้ยดวงใหญ่แล้วขายเท่าไหร่ ขายเลยได้ครับเนี่ย อืม ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ใหญ่มันขายเท่าไหร่นี่ถามเนี่ย
สามสิบ ห้าหรือสามสิบเจ็ดเนี่ยประมาณนี้ล่ะ
อ๋อ
เขียว
โอ้มันขายแล้วครับ
สามหมื่นสี่พันห้า
สามหมื่นสี่พัน โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องให้ภาพบรรยายร้อยเจ็ดสิบล่ะ ร้อยหกสิบห้าร้อยเจ็ดสิบถึงว่า สามสี่ห้าโอ้ย อืม หาพี่น้องเบิ่งกันงวดดราม่าราคา ผู้ใหญ่ เนี่ยเบิ่งไทยเมียดซื้อ อืม สามหมื่นสี่พันห้า โอ้ หัว หาเนี่ยเวียดให้เท่าไหร่นี่ตันตันมันมันง้ออ้วนถือขายออก อ่า เกลี้ยงตลาดแล้วง้ออ้วน ง้อแขวสองปีง้อสิเข่าสามปีนะครับอ่าแขวคู่ที่สองกำลังลน คู่แรกขึ้นเลย สองปีเข้าสามปีแต่ว่าง้อตัวนี้สมบัติติดเข้ามาเลย อืม นี่ได้เท่าไหร่ ได้จักพันตัวนี้
หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย
หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยร้อยสามสิบเจ็ดสามแปด
งัวเลี้ยงแล้วมาขายเป็นงัวเนื้อ
โอ้งัวเลี้ยงพี่น้องร้อยเลี้ยง อ่ะพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเบิ่งตัวใหม่เฮา อืม สี่หมื่นสี่
เออพี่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 
ขายแล้วครับนี่ ใหญ่ อืม
ไปกินเมียงบ่พี่
หาพี่น้องนี่เลาะ
บอกบอกกับพี่ติสิน
โอ้ บีบบีบบีบนี่ถามมึงเพิ่นได้สั่งบ่โอ้ยโยโยโยเดี๋ยวใช่เบิ่งแผ่นหลังเบิ่งท้ายมันเฮาสี่สิบสี่
แหลมที่เหลือจะบาท
อืมท้ายโอ้ยท้ายใหญ่ครับร้อยสี่สิบสองนี่ครับเดี๋ยวใช่เบิ่งแผ่นหลังมันงัวอ้วนนี่ถือกวาดซื้อเบิดพี่น้องเดี๋ยวถามเบิ่งหน้าแล้วได้สั่งกิโลไว้หน้าได้สั่งกิโลไว้อยู่บ่สี่สิบสี่เอาเดี๋ยวใช่เบิ่งแผ่นหลังมันนิดนึงโอ้นั่งเนี่ยสามคนพุ่นล่ะเอาพี่น้องพอดีเลยเนี่ยเอาหลังเป็นแป้น
เป็น
สี่หมื่นสี่โอ้ยายสี่เอาไปพี่น้องไปเบิ่งตัวใหม่เฮาไงเขาให้ราคาเลยพี่น้องสามหมื่นสามสูงหัวร้อยห้าสิบห้าเนี่ยอ่าหูยาวเนี่ยพี่น้องอ่ามันสิหนักสิใหญ่ย้อนโครงสร้างมันครับเลยได้สามหมื่นสามหัวหูถึงปากเนี่ยอืมใหญ่ดีแต่มันสิหนักแต่หนักแต่โตนี่สามหมื่นสามเนี่ยหูครับหูอืมของใหญ่ของใหญ่นะเดี๋ยวเบิ่งตัวใหม่ต่อเดี๋ยวสิเบิ่งตัวนิยมนิยมเนี่ยหูสั้นๆหน้าแก่ๆหน้าเหียนๆครับ
นี่เสียเอกนี่พันนี่เขากำลังนิยมนี่เถิกหน่อยนี่
นี่บ่
เออ
เท่าไหร่นี่ขายนี่
ตัวระบบพ่อมือ
โอ้สองตัวนี่ขายแล้วบ่นี่
ขายแล้วสาม
เท่าไหร่
ตัวละเก้าพัน
ว้ายเก้าพันบาท
ว่าถือแย่งไหนบอกเขาในบ้านนอก
อืมเก้าพันบาทร้อยสามสิบบ่ฮอดครับร้อยยี่สิบห้า
ตัวใหญ่ๆนั่นก็ให้สองหมื่นสามนั่น
ใช่อ๋ออันนี้ดินี่นี่นี่ถ้าให้ต้นนั้นเท่าไหร่
ฮะตัวไหนตัว
นี่นี่
ตัวขาวๆเหลืองๆ
นี่เออนี่
โอ้ยแม่สาวหน่อย
เออ
ขายแล้วตัวน่ะ
เท่าไหร่ล่ะ
แต่ยังว่าไต่หมื่นเนี่ยมา
ไต่หมื่นเบิดเลยบ่นี่
เออ
นี่ก็นี่ดินี่อย่าว่าไต่หมื่นเถอะเก้าพันบ่
อืม
ไม่ตัวนี้ก็เก้าพันนี่อืมอ๋อร้อยยี่สิบห้าว่าแต่เนื้อมันก็สิหลายกว่า <laughs> เนี่ย เอาพี่น้องเพื่อที่ดีขึ้นมีอ่าการส่งออกหลาย เดี๋ยวผมจะไปทายเวียดล่ะ โอ้มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวได้ลวงให้สองสาม โอ้นี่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  ขายเลยบอกหรือเขาให้นี่
เขาให้ซื่อๆแต่มันขายบ่ทันได้
โอ้ย
ทุนทุนมันก็ห้าพันกว่าแล้วเนาะ
สองสาม เบิ่งก่อน อืม ร้อยสี่สิบบ่ฮอดดี ว่าร้อยสามเจ็ดสามแปด ในสองหมื่นสาม ขายบอลได้ดอกพี่น้องโอ้ย แดดนี่นะครับเด้อ อ่ะ หนังหนาอ่างอยู่ เดี๋ยวคือเป็นตรงซื้อให้จังเบิ่งง่าย หาไปเบิ่งตัวใหม่ครับพี่น้องเบิ่งง่วงงามเรียดให้เท่าไหร่ เขาเฮ็ดได้น้อยล่ะ ร้อยสี่สิบห้า
เก้าเก้า เดี๋ยวกำลังรถเบิ่งรถเดี๋ยวสิว่าแต่กำลังเฮ็ดเนี่ย
โอ้ยเห็นแล้วว่างัวสาวงัวสาว อยากได้สองหมื่นเก้า เครื่องเงินบ่ค่อยนี่ปานใด เวียดก็สิให้อยู่เท่าไหร่เดี๋ยวผมสิเดาได้ประมาณสี่ห้าพัน เวียดให้เท่าไหร่นี่
เนี่ยได้ สี่พันห้าครับ
ให้สองหมื่นสี่พันห้า เฮ้ยนี่นี่รอดีตัวนี้เขาให้มานี่โอ้ยขายเลยตัวนี้
ขายแล้วครับ
พี่น้องพอแล้วพอแล้วพอถึกรอแล้ว ถึกหน่อยถึกหน่อยภูภูภูห้าหกเดือนนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนั้นเก้าพันเดี๋ยวผมสิเดาบางตัวนี้ประมาณแปดพัน แปดพันห้าเท่าเท่าไหร่ขาย
ขายเจ็ดพันห้าครับ
โอ้ยผมให้หลายอยู่เจ็ดพันห้าร้อย
ลองขายได้ละ เจ็ดพัน
โอ้ยเจ็ดพัน
เจ็ดพันห้าโอ้เวียดให้สี่พันห้า อืม
ว่าต่อเฮาอีก
อยากได้สองหมื่นเจ็ด
กูอยากเป็นเมียใหม่เลยกูสิขาแต่งงานใหม่เลย
ไอ้เหี้ยแล้ว เอาพี่น้อง
เมียไม่แต่งงานใหม่เลยหาแต่งงาน
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเบิ่งถ่ายให้แป๊บหนึ่งสองสี่ห้าเบิ่งถ่ายให้แป๊บหนึ่ง
ขายให้เลย
เบิ่งถ่ายให้สองสี่ห้า ถ่ายมัน สองหมื่นสี่พันห้าอืม ถ่าย
หมอนกาแฟมากินเถอะขายกว่าถือ
ซ่อนแนงว่าเพิ่นค่าสอบ
เถิกหน่อยเจ็ดพันห้าขายล่ะ อืม
ทำนั่นบ่มี
ที่นี่เท่าไหร่
เถิกหน่อยนี่สูงประมาณเมตรยี่สิบนะครับเด้อ โอ้ยย้อนแสงเลยพี่น้อง สองหมื่นเจ็ดพันห้าพ่อใหญ่ขายแล้วสองปีครับ ร้อยสี่สิบสอง ได้สองเจ็ดห้าครับมา อืม ผู้รอรอ หัวใหญ่ขายละสองเจ็ดห้า โอ้ร้อยสี่สองสี่สาม โอ้บ้องดีบ้องดี บ้องดี โอ้เดี๋ยวค่ะ หาพี่น้อง มาเบิ่ง นี่ราคาซื้อขายจริงแหละ เพิ่นขายแล้วล่ะว่างั้นน่ะสองหมื่นเจ็ดพันห้า รออยู่ เอาพี่น้องแป๊บนึงเดี๋ยวใช้เบิ่งบ้องมัน งัวผู้ต้องเบิ่งบ้อง บ้องดีอยู่ สองเจ็ดห้า หนาดีอยู่ เดี๋ยวพูดเบิ่งอีกตัวหนึ่งเขาให้สามสิบสามผู้ เพิ่นว่าดอกพี่น้องจักแม่นแม่นเพราะผมบ่เห็นนำ ผมมาบ่ทันเพิ่น อืม เจ้าของงัวเพิ่นว่าให้สามสามเพิ่นว่า อืมเพิ่นว่าเขาให้แล้วจักแม่นบ่แม่นพอมาบ่ทันครับ มันก็เป็นแค่คำเว้าเพิ่นนะ เอออยู่ไสล่ะครับนี่ซื้อไปไสนี่ลงไสนี่ โอ้พายุ บ่ไกลบ่ไกล อ่าแล่นเส้นกันทรลักษ์พอดีอืม ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าได้งัวสี่หกสี่เจ็ดพุ่นล่ะ เขาให้สามสิบสาม โอ้พี่น้องแดดนี่ เท่าไรขาย โอ้ยังได้หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาทนี่ครับ โอ้เวียดให้หมื่นเจ็ดพันห้า ร้อยสามห้า หมื่นเจ็ดพันห้า อืม แต่ว่ามีแต่งัวเนื้อเลยพี่น้องซื้อขายกันแล้วก็งัวผู้เด้ งัวลอยเลี้ยงนี่ บ่ค่อยเอาเข้าครับเอาเข้าแล้วมันขายยาก เดี๋ยวใส่เบิ่งท้ายงัวหมื่นอ่าเจ็ดพันห้า เดี๋ยวใส่เบิ่งท้ายงัวหมื่นเจ็ดพันห้า นี่ครับท้ายให้หลายตัวแหละงัวหมื่นกว่านี่ครับ หมื่นเจ็ดพันห้า ใช่ เออเดี๋ยว ไอ้งัวร้อยเลี้ยงให้ ราคามันต่ำผมก็เลยบ่อยากถ่ายญาติพี่น้องมีกำลังใจเลี้ยงครับ ตัวนี้หมื่นเอ็ด ห้าร้อยครับนี่ร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ด หมื่นเอ็ด
มันหมื่นหาปัญหาเนาะเจ้าจำพันหนึ่ง
อ่า ใช่พี่น้องเบิ่ง หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ว่าร้อยเลี้ยงหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันมันราคามันต่ำครับผมก็เลยไปอยากถ่ายญาติพี่น้องมีกำลังใจ เลี้ยงกำลังใจเกี่ยวหญ้าครับ หมื่นสิบห้าร้อย ผมก็เลยไปอยากถ่ายปานใด มีอีกตัวหนึ่งจูงไปแล้วหมื่นห้า โอ้ เนี่ยร้อยห้าสิบ ว่าติดบาทสิ้นหลายหูเลยปาก
ของเก่ง สุดยอด
อยากได้สองแปดครับ เมื่อเขาให้ใหญ่เท่าไหร่เลย เขาให้สองเท่าไหร่
สองเจ็ดห้า
สี่ โอ้ได้สองเจ็ดห้าอยู่ ขาดกันอยู่เท่าไหร่ล่ะบัดนี้
โอ้ยบ่อยากเว้าดอก
อยากได้สามหมื่นบ่
เขาให้เป็นตัวทีบ
ใหญ่กว่าเขาให้ไปเถอะ สองเจ็ดห้า อืม หมายเบิ่งถ่ายงัวสมัยไม่แต่งัวอ้วนครับได้ซื้อโอ้โอ้ย สมัยไม่แต่งัวอ้วนครับได้ซื้อขาย งัวเลี้ยงเขาบ่เข้าได้พี่น้อง สองหมื่นเจ็ดพันห้าให้ ชาลูเล่สองตัวนี่ ตัวละสามหมื่นเจ็ดขายแล้วนะครับอืม สูงร้อยสี่สิบห้า ตัวนี้ก็ขายแล้ว สามสิบเจ็ด อืม
Mày con để ba kêu xe thế.
เนื้อหลายหนาอยู่เด้ อืมสามหมื่นเจ็ด โอ้โห หาพี่น้องอืม เบิ่งถ่ายก่อนงัวเนื้อให้เบิ่งถ่ายแหน่จังหน่อย อืม ถ่าย สามสิบเจ็ด ยอเนี่ย ได้สามหมื่นเจ็ด เนี่ยตัวนี้ก็สามสิบเจ็ดกันครับชาลูเล่นี่เบิ่งถ่ายให้ก่อนเลยครับ สูงร้อยสี่สิบ สองสี่สามครับบ่ฮอดสี่สิบห้าดีครับ สามเจ็ดกัน แหม พี่น้องก็จินตนาการนะครับเนื้อก็หลายอยู่ อืมเบิ่งแผ่นหลัง เบิ่งเนื้อท่าแผ่นหลังเบิ่งเนื้อดากมันครับ เคยมีลูกมั้ยเนี่ย ชาลูเล่นะครับ สามสิบเจ็ด โอ้ตัวนี้เพิ่นให้ อ่ามือเอ่อสองหมื่นสองพันห้าร้อยเลย ร้อยสี่สิบ ได้สองหมื่นสองพันห้าร้อย เอาไงดึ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 ง อ่าพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่ นี่เบิ่งท้ายให้งัวอ้วน
ไปได้บ่เนี่ย
สองหมื่นสองพันห้าน้ำเขาแยกการช่างพี่น้อง อ่า มาเลเซียนี่ครับ ผมทายให้ได้เจ็ดสิบตัวแล้วมาเลเซียเข้าแยกการช่างครับ อ่าพี่น้องมาเลเซียเข้าแยกการช่าง พี่น้องกะเอางัวอ้วนงัวใส่ใหญ่งัวหมื่นกว่าไปขายได้ครับเนี่ยเนี่ย มื้อนี้คนหลายดีนะครับอืมมาเลเซียเข้าแยกการช่างเวียดนามเข้าแยกการช่างครับ อ่าส่วนกัมพูชาบ่ได้ถามพี่น้องอืมเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหน้าเพิ่นอยู่เดี๋ยวผมจะถามให้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดงซื้อให้น้ำครับเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นข่าวดีพี่น้องทางกันทะลักครับ เอาวัวเข้าได้เลยพี่น้องอ่าช่วงบ่ายนี้ อ๋อพ่อพ่อใหญ่ทักทายพ่อใหญ่ก่อนกินข้าวแล้วบ่ โอ้ย <laughs> ตื่นสวยแท้ มาพี่น้องพาเบิ่งแล้วหน่อยก็เป็นข่าวดีพี่น้องทางกันทะลักครับ เอาวัวเข้าได้เลยพี่น้องอ่าช่วงบ่ายนี้ อ๋อพ่อพ่อใหญ่ทักทายพ่อใหญ่ก่อนกินข้าวแล้วบ่ โอ้ย <laughs> ตื่นสวยแท้ มาพี่น้องพาเบิ่งราคาครับ